รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
3ตัวช่วยตัวช่วยแรกก็คือแพ้ได้1ครั้งทันทีที่คุณแพ้นะฮะตัวช่วยนี้จะถูกทำงานอัตโนมัตินะครับตัวช่วยที่2เสมอถือว่าชนะนะครับผมถ้าผลออกเสมอจะเท่ากับว่าคุณชนะถ้าคุณต้องการใช้สิทธิ์นี้ให้แจ้งกรรมการก่อนครับและตัวช่วยสุดท้ายตัดอาวุธดาราได้1อย่างนะครับผมดาราจะออกได้2อย่างเท่านั้นต้องการใช้สิทธิ์นี้แจ้งกรรมการก่อนขอให้โชคดีครับ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
ไอ้ค้อนชนะค้อนทุบเสียมครับ
เสียม
แล้วถ้าเกิดมาเป็นออกบ่อ
อันนี้บ่อ
ออกค้อน
ค้อนจมบ่อครับ
ค้อนจมบ่อ
บ่อชนะครับ
เสียมบ่อค้อน
เสียมบ่อค้อนอันนี้คือของแถวไหนฮะพี่
นครนายกครับ
นครนายก
แต่วันนี้นะฮะค้อนไกลกระดาษ
ใช่
เผลอออกเสียมเนี่ยไม่ได้ถือว่าฟาวเลยนะฮะ
ครับผม
อันนี้กรรไกรมาอันนี้เสียม
ไม่ได้
งงนะงงตัดสินกันลำบาก
ครับผม
ตั้งใจให้ดีนะฮะ
ครับผม
มาเลยขอให้คุณทำให้ได้ น้องชายคุณนี่ตายอนาถคนแถวนี้นี่ลุมกระซวกน้องชายคุณเรียกว่ากระอักเลือดเพราะเกมเป่ายิงฉุบกันเลยเอา1 ล้านบาทกลับไปให้ได้
ครับผม
นะฮะขั้นเงิน 1,000 บาทกรรมการ
ประจำที่ครับ
สู้
ผู้เข้าแข่งขันฟังกติกาจากผมก่อนนะครับ เมื่อผมสั่งว่าเตรียมให้นำมือข้างที่จะออกอาวุธแนบตัวไว้แบบนี้นะครับ เมื่อผมให้สัญญาณว่าไปให้ออกอาวุธพร้อมกัน3จังหวะแบบนี้นะครับ1 2ออกอาวุธ ดูอีกทีนะครับ1 2ออกอาวุธ ในกรณีที่ออกอาวุธไม่พร้อมกันผมจะสั่งยุติการแข่งขันให้แข่งใหม่เข้าใจนะครับ
ครับผม
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ยังครับ
ยังไม่ใช้นะครับ
เอาละ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เดี๋ยวสักนิดนึงนะฮะ ลองถามไปทางแม่หมอฮะ ดวงพี่กับดวงน้องนี่ใครดีกว่ากันฮะ
ฝาแฝดเนี่ยตามหลักโหราศาสตร์ดวงนี่มันยังไงฮะฝาแฝดมันสัมพันธ์กันไหมฮะ
ไม่คืออย่างนี้เขาจะเมื่อกี้ถึงถามเวลาเกิดเขาต่างกัน2 นาทีมันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ขี้น้อยใจมากเมื่อกี้ก็เลยบอกน้องเขาว่าแม่ก็รักนะไม่ใช่ไม่รัก
อ๋อ เขาว่าฝาแฝดเนี่ยสัมพันธ์กันถ้าอย่างนี้จะเจ็บไปถึงน้องมันไหมฮะเจ็บไปถึงน้องไหมฮะ
คนละคน
ไม่เจ็บไม่เจ็บเหรอ
มันไม่ได้เชื่อมแบบ Wi-Fi อย่างนั้น
มันไม่ได้เจ็บถึงน้องอาจจะเจ็บถึงน้าฮะ น้องมันจะมา
อันนี้ไม่นี่เพื่อการศึกษาจริงอยากรู้ว่าลิฟต์มึนๆหรือเปล่า
มันอาจจะซิงก์กัน
อ๋ออาจจะซิงก์กันอันนี้ไม่รู้นะแต่ถ้าที่
มันอาจจะแค้นแทน
มันจะมาซิงก์กันได้ยังไงฝาแฝดไม่ใช่บลูทูธไอ้บ้า นี่ตลกว่ะ
ลองดูฮะต้องดูผลคู่นี้
มา
พร้อมนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อม เตรียม ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
ยกที่1สำหรับคุณลีฟและยังไม่ใช้ตัวช่วยเลย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เสมอครับ
เอาแล้ว
รู้ว่าดักทาง
มาลีฟทำไมคุณตัดสินใจออกกระดาษก่อน
มัน ใจมันไปเอง
ใจมันไปเองนะคุณเอ
พี่เอฮะ
ครั้งแรกเขาออกค้อนครั้งต่อมาผมสันนิษฐานว่าเขาต้องออกกระดาษ แล้วครั้งต่อไปเขาต้องออกกรรไกร
นั่นไง
นี่คือบอกเลยทำนายเลย
เอาเลยนะ
ในยกแรกนี่ก็เสมอกันไปแล้วครับคุณเอนี่ก็ไม่รู้ว่าไปเรียนวิชามาจากแม่หมอหรืออย่างไรเริ่มสันนิษฐานกับเขาด้วยแหละแต่การที่จะสันนิษฐานอะไรเนี่ยในเกมก็ต้องคิดกันเงียบๆนะครับที่พูดออกมาโจ้งๆขนาดนี้เนี่ยมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่าจ๊ะคุณเอ
มาดูกันนะว่าเขาจะออกกรรไกรจริงเปล่ามา แล้วถ้าเขาออกกรรไกรคุณจะออกอะไรฮะ
ออกไงผมออกค้อนดิ
อ๋อ มาดูว่าจะเป็นดังคำทำนายของพี่เอหรือเปล่านะฮะ
มาดูด้วยว่าพี่เอจะหรือเปล่า พร้อมนะ ขั้นเงิน 1,000 บาทกรรมการ
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ยังครับ
ยังไม่ใช้นะครับ พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อม เตรียม ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
อีกครั้งกับขั้นเงิน 1,000 บาทในยกที่2แต่คุณลีฟนี่ก็ยังไม่ยอมใช้ตัวช่วยครับ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชนะครับ
โอ้โห เอาแล้วตอนนี้แหมเริ่มต้นได้ดีนะฮะ
เขาไม่หลงทางเขาไม่หลงทาง
ไม่มีไขว้เขวอะไรทั้งนั้น
สาสับขาหลอกแล้วนะ
นั่นไงล่ะโอ้ยเป็นแผนหลอกคู่ต่อสู้จริงๆแต่แผนอย่างเนี้ยใครจะหลงกลเอาง่ายๆนะจ๊ะคุณเอ
มาเลยฮะทองสำเร็จฮะเงินรางวัลสะสมมาก่อนเลย 1,000 บาท
โอ้โห ขอบคุณพี่เอฮะ
ครับผม
มา
เดี๋ยวเจอกันใหม่
ผ่านคุณเอไปได้แบบสบายๆครับคุณลิฟแต่ตอนคุณลีมนี่ขั้นเงิน 1,000 บาทก็ง่ายอย่างนี้แหละอย่าเพิ่งวางใจไปนะจ๊ะ
สามตัวช่วยอยู่ครบ
ครับผม
น้องชายคุณก็สตาร์ทแบบนี้แหละนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะลงเอยเหมือนกันหรือเปล่า
ครับผม
ปกติสองคนเนี่ย ใครดวงดีกว่ากัน
น่าจะเป็นคนนู้นมากกว่า
คนนู้นมากกว่านะฮะคนนู้นได้เท่าไหร่เมื่อกี้
3,000
ไอ้นี่ก็1,000ก็ไปแล้วสิถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ไปยาวๆนะ
สามตัวช่วยอยู่ครบเรียกใช้ได้เสมอนะครับ
โอเค มาดูกันต่อเลยนะฮะว่าคุณจะได้เจอใครในขั้นเงิน 2,000 บาท
และดาราที่คุณต้องเจอก็คือ ไล่ ต้อนรับแม่หมอผู้พิทักษ์พี่ปูโลกเบี้ย
สวัสดีครับ
วสวัสดีครับ
เป็นทางการค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะผู้
นี
กรรมการ
่
นี่ไม่มีรับไหว้ไม่มี
นี่ปากเขาสวยมากเลยนะ
ฮะ
โง่เฮงดีไหมฮะกรรมการนะฮะ
ปากเขาสวย
โอเค
หน้าตาเขาดูดี
โอ้คิ้วเสือตามังกร
โอ้โหนี่เป็นรวมสารพัดสัตว์ไว้บนหน้านะฮะ ถามแม่หมอกันเลยดีกว่า
ไม่มากไม่ค่อยเหมือนเนาะฝาแฝดนะ
พี่ปูเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อสักหลายสิบปีเนี่ย
ครับผม
ใช่
ผมเนี่ยเป็นลูกน้องแก
อ๋อ
ตอนสมัยแบบว่าโลกเบี้ยวตอนนั้นผมยังเป็นเด็กฝึกงาน
เป็นเด็กฝึกงานที่แบบว่าเป็นคนที่พี่ภูมิใจที่สุด
อืม ทำไมฮะ
เพราะว่าจากเด็กฝึกงานเนี่ยทุกวันนี้เขาเจริญก้าวหน้าแบบว่า
อืม
เป็นใหญ่เป็นโตมันน่าภูมิใจมาก
หลังๆนี้เนี่ยเราจะคุ้นเคยบทบาทของพี่ปูโลกเบี้ยวในฐานะเป็นนักโหราศาสตร์จุดเริ่มต้นมันคือยังไงพี่
พี่โยพิญโยรู้ธรรมช่วงเรียน
หลังจากยุคตกบอลลูนเลยหรือเปล่าตอนนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ตอนตกบอลลูนยังไม่รู้อะไรเลยตอนนั้นยังแบบไม่รู้อะไรเลย
มันเริ่มต้นยังไงล่ะพี่
หรือเป็นเพราะว่า มัจจุราชไม่อยากได้พี่เลยรอดมา
แม่ ที่แท้นี่แม่หมอกับผู้ดำเนินรายการของเรานี่มีความหลังร่วมกันมาก่อนนี่เองแต่ไอ้ที่ว่ามัจจุราชไม่อยากได้นี่มันยังไงล่ะครับเอาพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฟังเรื่องราวแบบนี้กันต่อในช่วงหน้า
นี่ตายไปรอบหนึ่งนรกถุยพุ้ยขึ้นมาเลย
คิดว่าทำไมฉันถึงเป็นก็เพราะว่านิสัยเราเป็นอย่างนี้มันเลยเป็น
อ๋อ
อย่างไงเนี่ยนั่นน่ะสิพี่แบบ สงสารเขาก็สงสารว่ะอยากให้คนอื่นลงมาจริงๆเลยแก้แค้น
ไม่ได้อ๋อไม่
ไอ้สองคนแก้แค้น
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
หลังจากยุคตกบอลลูนเลยหรือเปล่าตอนนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ตอนตกบอลลูนยังไม่รู้อะไรเลยตอนนั้นยังแบบไม่รู้อะไรเลย
มันเริ่มต้นยังไงล่ะพี่
หรือเป็นเพราะว่า มัจจุราชไม่อยากได้พี่เลยรอดมา
อืม
นรกยังถุยทิ้งว่าอย่างนั้นเถอะอ๋อ
เหมือนจะดีอะ
นี่ตายไปรอบหนึ่งนรกถุยพุ้ยขึ้นมาเลย โอเค
นะถุยไปช่วยเหลือผู้คน
ครับ
ก็เลยไปเรียนตอนแรกไม่ชอบเรียนเลยอ่ะแล้วก็เสียตังค์ไปเยอะก็มีความรู้สึกความงกไง
อืม
ครับ
ต้องเรียนให้รู้ก็เลยเรียนให้รู้
อืม อืม
พอเรียนมาเรื่อยๆก็มีความรู้สึกว่า รู้แล้วว่า พอ เราเนี่ยการที่เราเป็นตรงเนี้ยเราต้องให้กำลังใจคน
เมื่อกี้นี่ลงมานะทำนายผลเสมอ
อืม ครับผม
การทำนายว่าแพ้ชนะเนี่ยไม่ยากเท่าทำนายว่าเสมอนะโอ้ออกทันตาเห็นเลยแม่หมอนี่ใช้ศาสตร์อะไรในการทำนายฮะปกติที่ทำงาน
เออ
ปกติ
อยู่ทุกวันนี้
จะดูวันเดือนปีเกิดว่าเขานิสัยสันดานเป็นยังไง
อืม
ครับโอเค
ใหม่นิสัยสันดานเป็นยังไงอย่างนี้
อ๋อมันมีความสำคัญยังไงฮะนี่
มันมีนะคือการเราบางคนเนี่ยแล้วก็จังหวะชีวิตคนเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
อืม
เพราะว่าบางทีคนเราจะชอบคิดว่าทำไมฉันถึงเป็นก็เพราะว่านิสัยเราเป็นอย่างนี้มันเลยเป็น
อ๋อ
อย่างไงเนี่ยชื่ออะไรลิฟ
เล็บ
เนี่ย ใจใหญ่มากไอ้ที่ผิดพลาดก็เพราะว่ากล้าเกินไปแล้วใจใหญ่เกินไป
อ๋อ
ไม่เหมือนน้อง
นี่เด็กยุทธยาเด็กยุทธยาก่อนหน้านี้หาเราไม่พิเศษโดยการปาหินรถตู้นะฮะ
ใช่ จะบ้า
เลิกแล้วนะเลิกแล้วนะโอเคโอเคเลยมาขายสายไหมหนูย่างหนูนาย่างแทน
มาถึงไหนละ
หาถึงนิสัยใจใหญ่
นิสัยใจใหญ่
พี่ก็จะดูว่านิสัยใจคอคนคนนั้นเป็นยังไงทำไมเขาถึงเป็น บางคนนะผัวเมียตีกันนะ
ครับ
พี่ก็ดู ก็พูดมากผัวเนี่ยมีเคสหนึ่งนะเขาโทรมาคือพี่เนี่ยจัดรายการเป็น รายการเพลงลูกทุ่ง พี่ก็จะเขาจะโทรมาดูดวงพี่ก็จะไม่เห็นหน้าเขาหรอกพี่ก็จะดูแค่วันเดือนปีเกิดปุ๊บเขาก็บอกว่าแฟนเขาเนี่ยไปมีกิ๊กไปมีคนนู้นคนนี้โทรมาปรึกษาพี่ก็ดูแล้วว่าดวงใหญ่คนนี้มันพูดมาก มันช่างขุดคุยเรื่องเดิมเติมเรื่องเก่าพูดมากแล้วผัวกลับบ้านมาเนี่ยมันก็บอกหนูหันหลังให้เลยเอ้าก็ใช่สิถ้าแกหันหลังแกไม่ทำการบ้านกับผัวผัวก็ไปติวกับคนอื่นมันก็ถูกแล้วพอกลับมาบ่นเป็นไม่เข้าบ้านมันบอกแล้วพี่จะให้หนูทำยังไงพูดมากทำไงดีวะเลยบอกว่าให้มันอมน้ำไว้แล้วผัวกลับมาปุ๊บอมน้ำไว้ก่อนเลยแล้วผัวจะกลับมาพูดด้วยเวลาหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปมันก็โทรมาบอกว่าผัวพูดด้วย
เพ
ราะอะไรป่ะเพราะว่าผัวมันพูดเยอะจนผัวเนี่ยไม่มีช่องว่างในการที่จะโต้ตอบพอเขาสงบอ่ะมันก็คุยกันได้ไม่งั้นคนเราทุกอย่างมันจะต้องเข้ากันอย่างคนที่บอกว่าเป็นคู่อ่ะ
ครับ
จริงๆไม่มีหรอกบางคนก็ไม่ถูกกันแต่ก็เป็นคู่กันเพราะว่าจริตชอบตบชอบตีชอบกระทืบชอบใช้กำลัง อย่าใช้กำลังมากนักนะ
โอ้นี่อ๋อนี่เป็นพวกแบบว่าชอบใช้กำลัง
ความคิด
ใช้กำลังทำอะไรฮะ
เป็นเด็กฉลาดถามมันสิ เรียนที่ไหนเนี่ย
เรียนราชภัฏครับ
เขาตีกันเราก็ไม่ต้องไปตีนะ
ครับผม
เข้าใจเปล่า
นี่ก็ไม่ใช่แค่โหราศาสตร์นะมีหลักจิตวิทยานะการใช้ชีวิตด้วยนะ
ครับผม
แม่หมอของเราวันนี้แต่คุณต้องทำหน้าที่พิทักษ์เงิน 2,000 บาท
โอ้นั่นสิ
ไม่มีการอ่อนข้อนะฮะว่ากันไปตามฝีมือนะ
นั่นน่ะสิพี่แบบ สงสารเขาก็สงสารว่ะอยากให้คนอื่นลงมาจริงๆ
ไม่ได้
แก้แค้นไอ้
พี่ปูว่ามันจะถือว่าเราได้เปรียบไหมในการเหมือนเราอย่างรู้ก่อนเนี่ย
ไม่ดีหรอก ไม่ดีหรอกเราจะไปสงสารเขา
เอาอย่างนี้ละกันขอให้ว่ากันตามกติกาผมจะไม่ถามผลเลยผมจะไม่ถามว่าจะแพ้หรือจะชนะว่ากันไปตามเหตุการณ์
พี่กลัว
โอเคพร้อมนะขั้นเงิน 2,000 บาทกรรมการ
พี่ไม่มั่นใจอ่ะ
มาประจำที่เลยฮะ
เดี๋ยวขอของขวัญนิดนึง
นี่ไม่ดูดพลัง
มานะ มา
เอาซะเด็กแหยง เด็กเริ่มไม่มั่นใจ
เดี๋ยว เราก็เลอะเทอะแล้วก็ป่ายไปเรื่อยเลยทีเดียวมา
เอาละฮะมา
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไม่มั่นใจเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรว่ากันไปตามเหตุการณ์
เฮ้ยอย่าดิ
ผู้เข้าแข่งขัน
จริง
จะใช้ตัวช่วยไหมครับ ยังไม่ใช้นะครับ
ดูเลิกยามอีกแล้ว
พร้อมนะครับ
แป๊บนึงพี่ทำใจไว้
เรามีตัวช่วยเป็นพวกยันโป้ยข่วยก็มี
ไม่ได้แก้ฮวงจุ้ยฮะ
นั่นครับแม่หมอของเรานอกจากมีหลักโหราศาสตร์แล้วครับยังมีหลักจิตวิทยาและหลักการใช้ชีวิตด้วยนะแต่พอจะแข่งนี่แม่หมอของเรานี่มีท่าทีที่ตื่นเต้นขึ้นมาซะอย่างนั้นลักษณะเหมือนว่าแกจะรู้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกอย่างแกก็แม่นซะอย่างนี้ซะด้วยคุณลิฟนี่ไม่วิตกแย่หรือครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนี่ติดตามชมกันต่อในตอนหน้าเป่ายิ้งฉุบเงินล้าน
ดีใจ
ก็บอกแล้วไงว่า ไอ้เนี่ยมันจะไปไกลกว่าไอ้คนนู้นนะ แล้วก็ตอนที่น้องเดินเข้ามาเขาต้องการใช้เงินกลัวมาก
งั้นขอสักทีหนึ่งน้าเน็กนี่จะตายเมื่อไหร่ฮะ
เดี๋ยว ต้องอยาก
รู้ไง เห็นเขาบอกคนนี้ตายยากไงฮะ